สวัสดีครับ พี่น้องแป้งป้องปายแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บทุกๆคนนะครับเด้อ มื้อนี้ตื่นแต่เช้าก็สิมาหาเก็บผักเก็บหญ้าไปใส่ อ่อมกบอ่อมเขียดเด้อพี่น้องเด้อ อากาศท้องฟ้าก็สลัวสลัวจ้า ท้องฟ้ายามมื้อเช้าก็บ่แจ่มใสดอกจ้าก็แบบนี้แหละจ้า เอาเดี๋ยวหาเก็บผักเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยายามเช้าจ้าพี่น้อง บรรยากาศสวยงามจ้ะ เงียบเหงาคือเก่าอันนี้ต้น ดอกซ้อนเด้อจ้าเด้อ ดอกซ้อนเอ้ยดอกมะลิจ้ะ ดอกมะลิดอกซ้อน เขาเจ้าปลูกไว้ งามเติบอยู่จ้ะงามหลายบ่แม่นงามเติบดอกกำลังออกดอก กำลังตุ้มๆจ้ะพี่น้อง กำลังตุ้มๆเลย เลาะหัวเลาะสวนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่สะระแหน่ก็แก่แล้วจ้ะทางนี่ ทางนี้ก็แก่แล้ว เขาเจ้าปลูกไว้ดอกเจ้าของบ่ได้ปลูกดอก อันนี้สะระแหน่คือกัน เป็นสวนครัวจ้ะสวนครัวริมน้ำเจ้าพระยาจ้ะ บักมี่บักม่วงเขาเจ้าซ้ำไว้ว่าสิเอาเมียปลูกบ้านว่าซั่น อันนี้ก็บักทั่วเด้อจ้ะบักทั่วข้างจ้ะ บักทั่วข้างหน่วยเต็มเลยเจ้าของเพิ่นบ่อยู่จ้ะ เจ้าของเพิ่นเมียบ้านสงกรานต์พุ่นเบิ่งหน่วยมันจ้ะ เบิ่งหน่วยมันกำลังเต็มกำลังออกเต็มข้างเลยจ้ะพี่น้อง นี่บักทั่วเนาะจ้ะเนาะบักทั่ว ฝั่งนี้ก็บักทั่วจ้ะบักทั่วคือกัน ทั่วผักอีเลิศ ผักอีเลิศ มีบักทั่วผักอีเลิศนอกจากเนาะผักอีเลิศใส่ออมน่องงัวเนาะ ใส่ออมน่องงัวใส่แกงหน่อไม้โอ้ยแซ่บหลายผักอีเลิศ แซมอยู่นี่ก็ผักหัวเสือเด้อจ้ะ ผักหัวเสือกินกับลาบเนาะจ้ะเนาะ กินกับลาบ อันนี้ก็ยอดบักกอกจ้ะ ยอดบักกอกนี่ก็ใส่ย่ำกบด้วยจ้ะเนาะใส่ย่ำกบใส่ก้อยกบ กินกับลาบกับก้อยกินกับป่นกุ้งก้อยกุ้งด้วยจ้ะเนาะบักกอกเนาะ โอ้แซ่บหลาย เอา อันนี้ก็เป็นอันต้นแค่จ้ะดอกแค่ ดอกแค่ต้นนี่มันท่านได้ออกดอกหรือจังใดหรือเขาเจ้ามาเก็บก็บ่จัก บ่ทันได้มีดอกแต่ว่าเป็นภูมิงามๆจ้ะพี่น้อง เป็นภูมิยางงามเลยจ้ะ เป็นภูมิยางงามเลย อันนี้ก็อันห่านบักบวบเก่าจ้ะเหลืองแล้วละเจ้าของเพิ่นออกงานเจ้าของเพิ่นไปบ้าน ก็เลยบ่มีผู้ใดหดน้ำแตะกี้ก็เก็บกินจนล้าละจ้ะ บักบวบจ้ะ เก็บกินจนล้าเนาะจ้ะเนาะโอ้ย อันนี้บักฮุง บักฮุงกำลังเป็นดอกบ่ทันได้มีหน่วยอยู่ เอามา อันนี้ก็เป็นผักอีรุ่มด้วยจ้ะเด้อต้นผักอีรุ่มกำลังใหญ่ เพิ่นมาปลูกไว้กำลังใหญ่ สูงแล้วก็มีจ้ะเป็นดอกแล้วก็มีผักอีรุ่มจ้ะ ผักอีรุ่ม ผักมะรุม นี่ก็เป็นข้างบักทั่วจ้ะ ข้างบักทั่วคือกัน ข้างล่างก็เป็นโหระพาด้วยจ้ะเด้อ ข้างล่างก็เป็นโหระพาบักพริกอ่อน เมื่อวานนี่หน่วยกากซากอยู่มื้อนี้บ่มีหน่วยสงสัยมันโลนว่ะ บักพริกอ่อนเนาะจ้ะเนาะ ข้างบักทั่ว ดอกแค่จ้ะพี่น้องต้นนี้ดกเนี่ยมันต้นใหญ่จ้ะเดี๋ยวต้องเอาเกินมาขึ้นจ้ะ เอาเกินมาขึ้นเก็บเอาเนาะจ้ะเนาะ เอาเสามาต่อย โอ้ยเอาไปใส่ออมกบออมเขียดเอาไปใส่ลวกกินกับป่นเนาะ นี่บักทั่วกระถ้วยเต็มอยู่จ้ะ เจ้าของเพิ่นบ่ทันได้มาเดี๋ยวกับเจ้าของเพิ่นมาแต่สงกรานต์ก็มาเก็บเอาจ้ะไปตำโอ้ตำแซ่บบักจ้าบักทั่วอันนี้ เอาฟังเสียงนกเสียงกาไปนำเนาะจ้ะเนาะ เอาก็สิพาพี่น้องเลาะหาเก็บผักก่อน เดี๋ยวก็สิได้อ้อมกบอ้อมเขียดสู้กินเนาะจ้ะเนาะ มีเขียดน้อยอยู่ มีเขียดน้อยเขียดข้าค่ำเขียดบักแอเขียดไอ้จ้าหน้าร่วมกันมา เดี๋ยวก็สิได้อ้อมเขียดจ้ะพี่น้อง หาเก็บผักก่อน กำลังหาเก็บผักเด้อท่านผู้ชมเว้ย นี่ก็ตะไคร้จ้ะพี่น้อง ตะไคร้ ผักอีตู ผักอีตูก็มีพ่อได้เก็บได้กินอยู่จ้ะ นี่ก็ข้างบักทั่วปลูกไว้หลายจ้ะบักทั่ว ข้างบักทั่ว อันที่เหลียวเห็นเขียวๆอยู่นี่ก็สิแม่นอัน ผักไส้จ้ะบาดที่เดียวโอ้ยใส่ออมเขียดแซ่บหลายใส่ออมเขียดออมกบขมอำลำพี่น้องเอ้ยผักไส้ หลายคักหลายแหน่ผักไส้กอนี่พุ่มใหญ่จ้ะ พุ่มใหญ่อีหลีมาหาเก็บจ้ะเก็บผักไส้ เก็บยอดผักไส้ไปใส่ออมกบออมเขียดก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ จ้ะ ก็ยอดมันก็บ่ใหญ่ดอกจ้าก็หูดใบมันใส่นั่นล่ะจ้าพอได้รสขมจ้าถ้ารสขมผักใส่มันสิแซ่บจ้าใส่อ่อมไก่ใส่อ่อมไก่อ่อมกบอ่อมเขียด ใส่อ่อมปลาไหลจ้า ใส่อ่อมปลาไหลก็เข้ากันใส่อ่อมนกอ่อมหนูเข้ากันเบิดใส่อ่อมหนูขัวหนูแห้งแซ่บผักใส่นี่ หลายอีหลีจ้ะ เก็บเอาบ่หวาดบ่ไหวกินเบิดบ้านเบิดเมืองแหละจ้าอยู่นี่ โอ้หลายคักหลายแน่ ทางเทิงก็สิเป็นอันนี่เด้อจ้าเด้อ ทางเทิงก็สิเป็นดอกแค่ดอกขาวเต็มต้นละจ้า ขาวเต็มต้นเลยจ้า ขาวหลายจ้าผักดอกแค่หลายจ้าพี่น้อง ดอกแค่หลายเติบเด้อ เอาหาเก็บหาเด็ดเอาดอกคมดอกแค่จ้า อันนี้ก็สิเป็นต้นเอียงล่ะ ผงชูรสเพิ่นเอิ้นง่ายๆผงชูรสกำลังแตกยอดเลยจ้ะ กำลังแตกยอดเลย เอา เก็บดอกแค่เด้อบาดนี้เด้อ เก็บดอกแค่ไปใส่ออมเขียดก่อน เดี๋ยวสิออมเขียดสู่พี่น้องกินเด้อ ดอกแค่ เต็มต้นพี่น้องเอ้ยต้นนี้ก็เลยหลาย ขาวอากลากเต็มต้นเลยต้องเอาเกินมาขึ้นเอาจ้ะ ออมกบออมเขียดสู่พี่น้องกินกันเด้อมื้อนี้เด้อเก็บผักอยู่ อ้าว ต้นนี้ก็หลายจ้ะพี่น้องเอ้ยเอา ส้มกัน ดอกคมดอกแค่งามๆ ส้มกันส้มกัน ดอกดกจ้ะต้นนี้ก็เลยเต็มต้นกากซากจ้ะพี่น้อง สวยงามหลายจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกเพิ่นบาดนี้ต้นนี่โอ้ยงามหลายบักพริกขี้หนูหน่วยกากซากเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย งามหลายงามหลาย พริกขี้หนูจ้ะ พริกขี้หนูพริกขี้หนูงามขนาดเลย ได้แล้วจ้าผักบาทนี่ก็เลย เทิงผักใส่ เทิงผักใส่เทิงผักอันดอกแค่ ได้ถุงหนึงก็ซ้ำนี่ก็พอแล้วจ้ะเดี๋ยวสิไปออมเขียดเด้อจ้าเด้อ เอาไว้อัน เก็บเอาหลายๆก็เอาไปก็เฮ็ดบ่เบิดเสียดายมันให้ผู้อื่นเก็บน้ำกินน้ำเนาะจ้าเนาะ จ้ะ ถุงนี้ก็พอแล้วจ้ะ เอาเรียบร้อยจ้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปออมกันเด้อบาดนี้เด้อ